จังหวัดจันทบุรีร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี จัดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพ่อแห่งแผ่นดิน ชาวจันท์รวมใจเทิดไท้องค์ราชันค่ะ ช่วงคืนวานนี้ที่โรงแรมเคพีแกรนด์จันทบุรี นายเกรียงเดชเข็มทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพ่อแห่งแผ่นดิน ชาวจันท์รวมใจเทิดไท้องค์ราชัน ซึ่งจัดโดยจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจันทบุรี หลังจากกล่าวเปิด นายเกรียงเดชเข็มทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกชมรมคนรักเสียงเพลงจันทบูรณ์ขึ้นบนเวที เพื่อร่วมขับร้องเพลงสดุดีมหาราชาร่วมกัน โดยในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ รายได้ส่วนหนึ่งจะมอบให้กับการจัดงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติจังหวัดจันทบุรี ที่จะจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติพ่อแห่งแผ่นดิน ชาวจันท์รวมใจเทิดไท้องค์ราชันในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากศิลปินรับเชิญชื่อดัง กับบทเพลงในความทรงจำ ได้แก่วินัยพันธุรักษ์ ในบทเพลงคุ้นหู ไหนว่าจะจำ ชู้ทางใจ พร้อมศิลปินหญิงสวยตลอดกาลอย่างดาวใจไพจิตรในน้ำตาดารา ทำไมถึงทำกับฉันได้ ร่วมกับจิตติมาเจือใจ กับบทเพลงรักข้ามขอบฟ้า หลักไม้เลื้อยสนุกกับจังหวะรุมบ้ากับอำนาจขวัญเพ็ญ ร่วมด้วยชมรมลีลาศชาวจันทร์กับบทเพลงทำบุญด้วยอะไร และศิลปินสายเลือดจันทบุรี เอกชัยอัยรา ในบทเพลงพรคนจน และผู้ชนะสิบทิศ ซึ่งบรรยากาศในการแสดงมีเหล่าบรรดาแฟนเพลง ร่วมรับฟังพร้อมสนุกสนานและซาบซึ้งไปกับจังหวะดนตรี รวมถึงความเป็นกันเองของศิลปิน จึงทำให้มิตรรักแฟนเพลงประทับใจมาก นอกจากนั้นยังมีการขับร้องจากนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานและการแสดงจากเหล่าบรรดาน้องๆเยาวชนของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีความน่ารักสนุกสนาน ประทับใจในความสามารถของเยาวชนชาวจันทร์ และในช่วงสุดท้ายของงานก็ได้ให้ทุกคนได้ร่วมขับร้องบทเพลงรักกันไว้เถิดและเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ